ล้อสิบเจ็ดนะฮะ Civic FD นะฮะ โปร สี่พันห้าร้อย นะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ Wideband ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศครับ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ ส่งงานฮะ Civic FD นะฮะ โปร สี่พันห้าร้อย นะครับ โปรสิ้นปีนะฮะ ก็คันนี้จูนน้ำมัน อี ยี่สิบ นะฮะ FD มีเรื่องลิ้นหนีด้วยเขาจัดการให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็โปรสิ้นปี สี่พันห้าร้อย ดูรายละเอียดในหน้าเพจได้เลยนะฮะ คุ้มแน่นอนนะครับ โอเค ก็พอจะให้ดู เอ เอฟ สายไฟผมมันดันหลุด ใช้ตัวนี้นะครับ เป็นตัวช่วยจูนนะฮะ เอ เอฟ Wideband ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มาโดนจูนนะจ๊ะ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูนห้านาทีสิบนาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะ มาเดี๋ยวมาดู speed test กันนะครับ FD นะฮะ ล้อสิบเจ็ดท่อใบหนึ่งนะครับ เกียร์ออโต้ ไมล์ประมาณแสนเจ็ดนะฮะ เดี๋ยวมาดู speed test กันนะครับ รถเยอะจังวันนี้อากาศร้อนด้วย อ่ะ ไป ล้อสิบเจ็ดท่อใบ อุ้ยดึงแรงๆเลย ไปยาวไป อ่ะ ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Civic FD Dog นะฮะ ลองดูครับมีอะไรแตกต่างจากรถที่บ้านนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไงนะฮะ ทีจูน อ่ะเอาผมใส่ ดี สามเหรอ ก็ว่าทำไมมันลากเกียร์เนี่ย อ่ะ ก็โปร สี่พันห้าร้อย นะครับ ก็ถึงสามสิบเอ็ดธันวานะฮะ รีบมาจัดกันนะฮะ ก็หยุดทุกวันพุธนะครับ ปีใหม่ไม่ปิดนะฮะ ปีใหม่มันตรงกับศุกร์เสาร์อาทิตย์มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ แล้วก็พีจูหน้าอู่อยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะครับ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะ อีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ ที่คลองเจ็ดให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลองเจ็ดผมไม่รับเลยนะครับ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะ บวกค่าเดินทาง แล้วก็ติดตามได้ทั้ง สี่ ช่องทางนะครับ Facebook YouTube Google Map TikTok นะครับ พิมพ์พีจูนรีแมพ Honda นะฮะ แล้วก็สี่ช่องทางแนบเบอร์ไว้ครบหมดแล้วก็ add ไลน์ได้เลยนะฮะ ก็อยู่ใต้ description นะครับใน YouTube ทุกช่องทางนะฮะ โอเค ก็ส่งงานครับ ขอบคุณครับ